ขายยัดเยียดแบบนี้ ลูกค้าไม่กลับมาร้านคุณแน่นอน และนี่คือ 5 ข้อที่บางร้านเผลอทำ
เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วนึงค่ะ
อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งนะครับเฮ้ยลูกค้าทานเค้กด้วยไหมครับ
ค่ะ
ที่นี่เค้กอร่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเอาสปาเกตตี้ไหมครับ
อยากทานแค่กาแฟค่ะ
งั้นอเมริกาโน่แก้วเดียวเนาะ
ค่ะเอาอเมริกาโน่เย็นแก้วนึงค่ะ
ครับอเมริกาโน่แก้วหนึ่งนะอุ้ยลูกค้าเสื้อสวยจังเลยอ่ะซื้อร้านไหนมาเคสมือถือก็เท่มากเลยครับ ซื้อร้านไหนมา
จำไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับอืมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สั่งอเมริกาโน่เย็นแก้วนึงค่ะไม่หวานเลยนะคะแล้วก็เอาเป็นลาเต้เย็นค่ะอันนี้เพิ่มหวานหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับทวนนะครับอเมริกาโน่เย็นเพิ่มหวาน
สั่งอเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ
เอาเหรอลาเต้เย็นไม่หวานเลย
ลาเต้เย็นเพิ่มหวานค่ะแล้ว
ลาเต้เย็นเพิ่มหวานแล้วอะไรอีกนะครับ
เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วนึงค่ะ
อเมริกาโน่แก้วหนึ่งนะอ่ะลูกค้าเอาอะไรนะครับ
เอ่อเอา coconut มัทฉะค่ะ
ได้ครับ หวานน้อยหรือหวานปกครับ
อ๋อแล้วอเมริกาโน่เย็นนะคะ
ค่ะ
อ๋อเอออเมริกาโน่เย็นของลูกค้าอเมริกาโน่เย็นเหรอครับ
มาก่อนนะคะ
อ๋อขอโทษทีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคีย์ให้คนนี้แป๊บนึงลูกค้ารอแป๊บนึงนะ
งั้นไม่เอาแล้วค่ะรับลูกค้าเลยค่ะไม่เอาแล้ว
อ้าวลูกค้ารอแป๊บเดียวครับรอแป๊บเดียวเนี่ย
อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
ครับอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งนะ
แล้วแป๊บนึงนะคะขอดูเมนูก่อนนะคะแล้วก็เอาเป็น
ลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
แป๊บนึงนะคะ
เอ่อลูกค้าเลือกได้ยังครับ
เอ่องั้นไม่เป็นไรค่ะเอากาแฟแก้วเดียวก็ได้ค่ะ
โอเคครับเพราะทุกมุมธุรกิจคือการออกแบบ อยากขายดีต้องขายแบบเข้าใจลูกค้า ไม่ใช่ขายเพราะว่าอยากขายอย่างเดียวครับ。